อะไรเนี่ย ฮัลโหลพี่มาร์ค
ไฮกระเทย
เธอสิกระเทย
ฉันเป็นกระเทยแล้วทำไม
เฮ้ยมาเต้นอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย
ก็เต้นคอยผู้ชายไง
โอ้ยพูดแล้วหิวเลยอ่ะ
หิวผู้ชายเหรอ
หิวข้าว
อ๋อ รอดไป พูดแล้วฝนตกเลยล่ะ เดี๋ยวฉันจะพาไปกินอะไรลอยๆ
ไปกันกระโดด อ้าวไม่ไป
ไม่ไปอีกรอบ นี่ไงพอลลี่
แล้วป้าแกทำอะไรอ่ะ
เขาน่าจะทำกับข้าวละมั้ง
อุ้ยทำไมมีแต่ผักอ่ะ ฉันอยากกินเฟรนช์ฟรายฉันอยากกินไก่ทอด ฉันอยากกินพิซซ่า
ว่าน่ะทำไมเธอไม่หันมากินผักเหล่านี้บ้างสิ มีประโยชน์ต่อร่างกายทำให้เอวดีนะ พอลลี่วันนี้เธอจะทำอะไรให้เรากินหรอ
ก็นี่ไงทำสลัดโล ฉันไปเห็นใน YouTube มาน่ะ ว่าสลัดโลเนี้ยทำง่ายและดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะ เธอเห็นมีแต่ผักเนี่ย เธอลองลองเปิดใจดู อันเนี้ยฉันทำเป็นครั้งแรกนะ เธอมาลองทำด้วยกันไหมอะ เนี่ย ผักเหล่านี้หาได้ง่าย ๆ มากๆ และก็ดีต่อสุขภาพมากๆด้วยนะ อันเนี้ยผักสลัดนะ ประโยชน์ของมันอะบำรุงสายตา ย่อยง่าย บำรุงประสาทและกล้ามเนื้อ
อ๋อ แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะสีส้มอ่ะ
อ๋ออันเนี้ยแครอทบำรุงผิวสร้างการเจริญเติบโต ลดริ้วรอย และบำรุงกระดูกด้วยนะ
อ๋อ อันนี้ฉันชอบอันนี้อ่ะ
อ๋อ อันเนี้ยแตงกวา ประโยชน์ของมันอะช่วยกำจัดของเสียในร่างกาย แก้กระหาย ลดความร้อนในร่างกายด้วยนะ
และแอปเปิลอ่ะประโยชน์ของมันคืออะไรหรอ
ป้องกันมะเร็ง ดีต่อกระเพาะอาหาร บำรุงกระดูกงั้นเรามาลองทำกันเลย
โอเค
นี่นะคะ เราจะเอาแผ่นแป้งมาจุ่มน้ำพันผักนะคะ ไม่ต้องยาก ส่วนผักพวกนี้เราหั่นไว้แล้วเราเตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็แค่มาจัดเรียงให้สวยงามนะคะ อ่าค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่แครอทนะคะ จัดไปเพื่อความสวยงามนะคะ ต่อไปนะคะ แตงกวาค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ชอบอันนี้ชอบ ต่อไปค่ะ แอปเปิลแอปเปิลคือ the best มาก the best มาก ใส่น้อยๆแบบนี้ แล้วก็ขยับมานี่นะคะ แล้วก็ห่อได้เลยค่ะ ห่อเท่าที่ตึงนะคะ คือมันต้องตึงมากๆนะคะ แล้วก็ ใส่นี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าปูอัดนะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนตึงๆเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ แล้วก็หั่นกลางเลยค่ะ เพื่อพอดีคำนะคะ เราจะไม่กดนะคะ เรา จะหั่นลงไปไม่งั้นน้องจะเละนะคะ นี่ เลิศ
ได้บ้างฉันอยากมีบทบาทกับเขา
คนแรกแผ่นแป้งนะคะอุ้ยหยิบมาเกินเขินเลยอะเราต้องเอาไปจุ่มน้ำนิดหน่อยนะคะย้ำนะคะนิดหน่อย แล้วก็แผ่นแป้งวาง ผักสลัดนะคะ เราต้องใส่ทีละหน่อย เอ๊ะไม่ทีละหน่อย ต้องใส่ทีพอดีคำค่ะ อย่าละโมบนะคะ เดี๋ยวตายค่ะ อันนี้พอค่ะ แล้วที่เหลือใส่แครอท อุ้ยแครอทสวยจัง ก็วางไปเลยสิคะ แล้วก็แตงกวาค่ะ ก็วางไปสิคะ แอปเปิลค่ะ ปึ๊บ ก็ม้วนนะคะ อย่าย้ำนะคะ ต้องแน่นๆด้วยนะคะ เสร็จปุ๊บ ต้องใส่ ปูอัดค่ะ หมุนไปเลยค่ะ ม้วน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  ว้าว ใครทำมาสวยจังเลยอ่ะ แล้วก็หั่นนะคะ ย้ำอย่ากดมีดแรงนะคะ เดี๋ยวน้องเขาช้ำนะคะ นี่ค่ะ แล้วค่ะ แต่อันนี้หน้าตากูตั้งกูไปหน่อยนะคะ
ในส่วนของน้ำสลัดนะคะ เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ น้ำสลัดครีมนะคะ มีส่วนไขมันต่ำนะคะ คอเลสเตอรอลต่ำนะคะ เสริมแคลเซียมมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ใส่ร่วมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเพื่อความ ซี เอส อาร์ ค่ะ ส่วนแบรนด์ขอไม่บอกนะคะ
นี่นะคะ เรามาเทกันเลยนะคะแป๊บนึงเปิดค่ะแป๊บนึง เทค่ะ เทนิดๆนะคะ โอ้ น่ากินจังเลย ว้าว นี่นะคะ
และน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะใส่พอดีนะคะ ใส่มากเดี๋ยวเผ็ดซีดเกินต้านนะคะ แกะไม่ออกค่ะ นี่ค่ะแกะออกแล้วก็ใส่อย่างพอดีนะคะ ใช้ช้อนตักตวงเอาก็ได้นะคะแต่ใช้ถนัด ก็ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ และอีกหนึ่งช้อนโต๊ะเพื่อความซีอาร์เพราะเราเป็นคนแซ่บค่ะ ใส่ไปเลยสิคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็วางไว้ก่อนแล้วก็คนน้ำยำของเรา คนปุ๊บ เราจะได้ความซีอาร์อย่างนี้นะคะทุกคน
เรามาชิมกันเลยนะคะทุกคน
ไป
จิ้มนะคะ จิ้มน้ำจิ้มที่เราทำไว้นะคะ อืม อืม อร่อยมาก เห็นไหม
อืม อร่อย
อืม เห็นไหม อันนี้อร่อยแล้วดีต่อสุขภาพกว่านั้นนะ
อยากมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมกินผักและผลไม้กันด้วยนะคะทุกคน